วันนี้พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณพื้นที่แปลงสาธิต ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวง ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนชุมชน เกษตรกร เยาวชน จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ร่วมการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงให้สถานีเกษตรหลวง สถานีวิจัย และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงในพื้นที่ หก จังหวัดภาคเหนือ ประกอบด้วย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง พะเยา เชียงราย และเชียงใหม่ รวม สามสิบแปด แห่ง มีพื้นที่รวม เจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ดำเนินกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติอย่างพร้อมเพรียงกันในวันนี้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนป่า และเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวง ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อแก้ไขปัญหาการปลูกพืชเสพติด และส่งเสริมพืชอื่นที่มีรายได้ทัดเทียม หรือดีกว่าฝิ่น ซึ่งทำให้ชาวไทยภูเขาเผ่าปากาเกยอและม้งที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจุบันมีเกษตรกรที่เข้าร่วมกับศูนย์พัฒนาโครงการทุ่งหลวงจำนวน สามร้อยสามสิบสี่ คน มีอาชีพที่สร้างรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี ภายใต้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และมาตรฐานอาหารปลอดภัย ซึ่งมีผลผลิตหลัก คือผักกาดขาวปลี ผักกาดหอมห่อ เบบี้แครอท เสาวรสหวาน สตรอเบอรี่ และข้าวสายพันธุ์บือเนอมู ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวท้องถิ่นที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรกรมีรายได้รวมเป็นมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาท ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวง จึงนับเป็นพื้นที่ที่ประสบผลสำเร็จในการสร้างอาชีพที่มั่นคง และเป็นแหล่งผลิตพืชผักเมืองหนาวที่สำคัญในอันดับสองของมูลนิธิโครงการหลวง